สวัสดีครับวันนี้เรา channel นะมีอยู่ในเกม Nico Nextbot นะ เขียนเลยนะ NICO แล้วก็อันนี้ครับแล้วก็ SNEXTBOTS นั่นแหละ ที่เติม S เพราะว่ามันมีบอทหลายบอทนะ เรากดเล่นเลยนะครับ แล้วก็เราเอาอันนี้แบบใหม่นะครับ อันนี้คือเร็วๆนี้นี่ก็เร็วๆนี้นะครับ เราเอาแบบนี้อะโหมดการฝึกซ้อมอ๋อ เอาแบบนี้แบบแรกเลยนะครับ คำลาว <laughs> นี่แปลผิดนะครับ ซิไม่ได้อยู่กับพี่เอฟซีป่ะอ้าวอยู่คนเดียวเลยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มีคนตายเยอะจัง ใช่
เกมนี้สามารถชนประตูได้เลยทุกคน
ชนประตูได้ ถ้าอุ้ยตัวนี้น่ากลัวนะ
ไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้ก็ได้ flashlight อะ
ควรจะเอานะพี่เอฟซีทำไมอะเพราะเผื่อไฟดับ เฮ้ย
เชียวเซตุยเหรอ
มันคือแปะมันคือปีศาจอะไรอะมันเป็นตัวเลยมันรับมือยากอะ กันทุกคน รับมือยากมากอะ รับมือยากจริงๆผมตัง200กว่าแล้วนะพี่เอฟซีตัง300กว่าแล้ว ยิ่งเจอบอทยิ่งน่าจะยิ่งได้นะนับยิ่งได้ตังค์ จิ๊บจิ๊บ
ที่อยู่ชั้นบนสุดของมอ
จิ๊บเหรอ มีคนโดนเจ้าตัวนั้นฆ่า จี้ตามมันไปต้องตามมัน
ตรงไหนอะ
ไม่รู้ เอาชนกระจกได้ด้วยนะเลือดลด
แต่เลือดจะลดหน่อยนะคะ
ใช่ ก็ยอมเลือดลดไปแหละบางทีเราต้องหนีอ่ะ ยอมไปแหละ แต่ในชีวิตจริงห้ามทำนะในชีวิตจริงนี่คือถ้ากระจก
เป็นแผล
ใช่ บางทีก็แบบโดนแบบแรงจริงก็ เลือดไหลตายเลยอุ้ย
เลือดมันจะเยอะ เลือดมันจะออกเยอะกว่าในเกมมาก
โอ้โห ดูเหมือนยากแฮะ แต่เมื่อกี้ดูเหมือนยากมากนะ อยู่นะเพื่อน โอ้ตัวนั้นเหมือนรับมือยากที่สุดเลยนะเล่นแบบนี้ เมื่อกี้ตายนะ ตายเลย อุ้ย
พี่โมเซ่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ อยู่เกิดอะ โอ้เพื่อนไง
อ๋อเกิดตรงนั้นได้ที่เป็น
โอ้เพื่อนในดูเหมือนมีคุณค่ามากนะ ดูสิเพื่อนในเป็นเพชรหรือ
โอ้โหตายอีกแล้ว
แต่มือนั้นไม่ใช่เพชรโอ้มีเอฟซีตายโอ้จะไม่ไปทางที่มีซีอยู่เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ใน map แผนซี่2นะ มันเป็นเหมือนเกมยุคเก่านะตัวที่เราเห็นตัวนี้นะครับนี่ อุ้ยมองไม่เห็นนะ ตัวนี้นะครับนี่
มันใช่มงกุฎหรือเปล่า
มันไม่ใช่มันเป็นสักอย่างหนึ่งในหนังอ่ะมันไม่ใช่มงกุฎอะมงกุฎน่ะมันไม่น่ากลัวมีฟันขนาดนี้หรอกโอ้
นี่คือ safe zone
โห ชิปชน เพื่อนอย่าตามเรามานะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ย
เพราะอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
อ๋อ
พี่เรียกอะไรพี่โมเซ่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปตามมันพี่สิ
โมเซ่มานี่ก่อน มันดังมากอะ
เสียงมันอยู่หลังเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เห็นแล้ว อ๋อมันคือเสียงเจ้าตัวหัวมันคือเสียงเจ้าตัวหัว
ลงมา
หัวมันมีเสียงแบบ โอ้ย อ้าว เผื่อจ้องแค่นิดเดียวก็ไม่ได้ แค่อยากจ้องก็ไม่ได้หรอกเพื่อน
อือฮึเจโมเซ่
อุ้ยฆ่าเร็วมาก มันเห็นยิ่งมันเห็นยิ่งดีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ ต้องเห็นเพื่อนเห็นเรา แถบที่อยู่ด้านล่างนับหลังเลือดนับหลังจากเลข0นับ มันจะมีแบบแถบรูปดาวก็คือเราเจอ ผีเท่าไหร่แล้ว เจอผีนะเป็นวิเลยว่าเราเจอผีกี่วิ แล้วตรงนั้นเราที่เป็นคนวิ่งนับคือบอกเราว่าเรามี speed เท่าไหร่ speed เราเท่าไหร่นะบอกอุ้ย ตัวนั้นน่ากลัว แล้วถ้าเป็นรูปแบบเอ็นแล้วก็มีขีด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 นี่คือขีดสี่ตัวนี่คือตังเรานะ
ใช่แต่ถ้าเป็นหัวกะโหลกนี่คือตายกี่รอบ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นหัวกะโหลกนี่คือตายกี่รอบผมตาย11รอบ <laughs> ซี่ตาย 12รอบ
แต่ รูป ดาวอันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจนะ
รูปดำคือการได้เจอปีศาจถ้าเราเอ้ยหรือว่า FC เราต้องเจอปีศาจเยอะหรือเปล่าถ้าเราเจอกับปีศาจเยอะแล้วมันเพิ่มแบบ1 นาทีเท่ากับเราได้ตังค์6 เหรียญเมื่อกี้ผมได้ตังค์6 เหรียญพอดีกับเลข6 60เลยนะพอดีกันเป๊ะเลยตรงกันเป๊ะเลยอะ ผมต้องวนกับมันหนีไปเรื่อยนะ
อืมก็แบบ
จูบขนาดหนักอะ เฮ้ย
ตัวน่ากลัว
ตัวนั้นน่ากลัว
ตัวที่มันอยู่ใกล้ๆกับ ตาไอ้ที่แบบอีโมจิอะ
ที่เป็นอีโมจิรูปแบบยิ้มอ่ะ อุ้ย อุ้ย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  เกือบแต่รอดมาได้ อุ้ยตัวนั้นแปลงร่างได้เลย ดูก็รู้แปลงร่างได้อ่ะ
จริงเหรอ
ดูเหมือนแปลงร่างได้มันเป็นแบบลูกคนอ่ะเป็นลูกเพื่อนอ่ะ น่ากลัว โอ้โหเพื่อนโดนตัวนายยิ้มค่ะ
เข้ามาแล้ว โมเซ่พี่เข้ามาแล้วเลย
อุ้ยเกือบ
อู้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 
มันเจอเราหน่อย เจอเราไหม เจอแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเกือบไม่อุ้ยไม่รอด
โอ้ย
<laughs> มันแปลงร่างเป็นผมได้ด้วย
มันแปลงร่างพี่ด้วยอ่ะ
ร่างพี่เอฟซีแล้วอ่ะโหดอ่ะ ไม่ชอบมันเลยอ่ะ
รู้ว่าพี่โมเซ่อยู่ที่ไหน
เหรอ
ใช่รู้จริง
มันต้องไปหาปีศาจก่อนแหละ เฮ้ย รูปดาวนี่คือเราอยู่ได้กี่นาทีหรือเปล่าพี่เอฟซี
นั่นสิน่าจะเป็นมิมากกว่า
กิตเตอร์อ่ะ อ๋อเชิงนี้ โอ้ยไม่ชอบตัวนั้นน่ะดูมันดิ ไอ้ร่างพี่เอฟซี
พี่ไม่น่ากลัวเลยนะ
ใช่ให้มันก็ไม่น่ากลัวดิ
หน้าพี่น่ารักจะตาย ชมตัวเอง
แต่ผมแต่ดูหน้ากากดิหน้ากากผมน่ารักกว่า
ใช่ใช่
หน้ากากผมน่ารักดีอุ้ย โหเจอหลายตัวมาก เจอเยอะมาก โอ้เราไม่มีวันตายหรอกเพื่อน เราจะไม่มีวันตาย เราจะวนนี้กับเพื่อนไปเรื่อยนี่แหละ โหโอ้โหอุ้ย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 เอฟซีระวังนนฆ่าอีกรอบหนึ่งนะ เสียงติ๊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 งแบบเพลงระทึกมาก
ไม่กล้าวิ่งไปหาเหรอ
กล้าสิอยากจูบอ่ะ จูบแบบง่ายมาก อ๋อตัวนี้มาแบบมันตัวกลายร่างได้อะมันคือตัวที่เป็นเพลงอย่างนี้นะเพลงตืดตืดตืด โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
จะจุกวนตัวนี้ได้ไม่ได้นะพี่โมเซ่
ใช่ต้องจุ๊บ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 เพื่อท่านผู้ชม <laughs> สนุกดีจุ๊บอย่างเงี้ย จุ๊บอย่างนี้ไปเรื่อยแหละอุ้ย หันหลังไม่ได้ อย่าดูแต่มันหันหลังไม่ได้ อ่ะกด V คือการเปลี่ยนมองนะ ทำนี้ดีกว่ามันเหมาะกว่า เอซี่ เดี๋ยวก็โดนหรอกเฮ้ยมันน่ากลัว อุ้ย เพลงก็น่ากลัวหน้าตาก็น่ากลัว
เพลงมันตลกร้ายมากเลยอะ
เพลงมันแบบหลอนอะ
หลอนอะ โอ้
อุ้ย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 
พี่โมเซ่มันเป็นพี่โมเซ่น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารักคงไม่กลัวมันหรอ
ไม่กลัวเลยอ่ะ
เอา หิวว่าเอ้าฉันอุตส่าห์เป็นผีนะ ให้ไม่กลัวฉันนะเออน่ารักจริงน่ารักจริง
เออตายอีกแล้ว
น่ารักจริง น่ารักจริง น่ารักจริงยอมรับ โอ้มันกันเพื่อนแล้วให้ไปตาย ดูซิว่าอยู่ใน safe zone รูปดาวนี้มันจะเพิ่มไหม ไม่เพิ่ม ถ้าออกมานี่คือเพิ่ม ชึบ นั่งตอนนี้ อ่ะรอ เปิดไฟ โอ้มันออกมาได้แหละ ชึบชึบรีบกระโดด เพื่อนเรามาหาแล้ว เออทำอย่างนี้จุ๊บจุ๊บอย่างนี้ไปเรื่อยนะก็จะรอด แล้วแค่จุ๊บอย่างเงี้ย แต่น่าจะ อุ้ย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 เสียงกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยไกล เสียงไกลมากสนุกสนุกพูดภาษาแปลกมากอะ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วไม่มานะ อุ้ยอุ้ย ตายกันแน่วะ safe zone เหรอโอ้มันฆ่าเพื่อน ไม่นะเพื่อนอ้าว โอ้ยโว้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้
เปิดเปิดเปิด
ยสิจะไป ครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอออุ้ย จุ๊บไม่ได้จุ๊บไม่ได้ประตูปิดประตูปิดโอ้ยไกลมากเลยอ่ะ
พี่โมเซ่เด้อ
เป็นผมแล้วนะ
น่ารัก อยากจุ๊บมากเลยอย่างเงี้ยน่ารัก
จุ๊บมันไปเรื่อยนะก็จะจุ๊บได้ โอ้ยใกล้ตายโอ้ยเออ เฮ้ย เออ จุ๊บอึ๊บ โอ้ยตายแน่ว่าแล้ว เวลากดซีบางทีมันก็กลายเป็นก้มปกตินะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  อายุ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  อ่ะเราอยู่ตรงนี้ก็รอดแล้ว อ่ะเพื่อน <laughs>
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เสียงตัวนั้น โอ้โห
ซื้อไหน
โอ้ย
ซื้อ
อยู่นี่ เนี่ย โอ้ โอ้
พี่หาไม่เจอเลย
โอ้โห หัว โอ้โห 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 หัว สุดยอด ยังไงน่ะ
โอ้ยโอ้
นี่แต่มาตรงนี้ ตรงนี้จะมีตัวด้านล่างที่ซิไม่ต้องกลัว มันอยู่ด้านล่าง ไม่ให้มันรู้ โอ้ โอ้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  นั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น หัวขึ้นนาวอยาก เดี๋ยว
เขาซื้อไหน
โอ้ยมาแล้ว MC ระวังนะมา
ไม่มาเลยอ่ะ โอ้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 จริงจริงจริง โอ้โหโหโห
วิ เจอเต็มเต็ม วิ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 
อืม
เข้า
ห้องน้ำคือ safe zone ด้วยนะ
เฮมซี่ดูนะมายากล ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด
น่ารัก
ตึ๊ดตึ๊ด
มาอีกห้องนึง
มันต้องก้มเลยก็ได้เราแอบในนี้ก็ได้เนี่ยพี่เฮมซี่ ว่าจริงเราอยู่ด้านนอกดีกว่านะ แนะนำเลย ด้านนอก นอกนี้ดีกว่า สะสมให้ได้เยอะนะแป๊บหนึ่งตังจะขึ้นไหม
อือหือ
โอ้ตังขึ้น 12อุ้ย ยังไม่ใช่ตังขึ้น12เมื่อกี้
จริงดิ
ใช่ถ้ายิ่งเราอยู่นานยิ่งเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไป นั่นแหละ อึ๊บ เรื่องก็ได้นะ อึ๊บกลม นี่สิ กลมไม่ผ่าน <laughs> ปุ่มบัง ดูครับกวนเพื่อนเพื่อนเพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่กลัวนะเพื่อน
อยู่ดิ
<laughs> มันก็ได้ตังค์ นี่ได้ตังค์ โอ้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  อันนี้ก็จบไปแล้วนะเพราะว่าโดนล่าอยู่ด้วยตอนจบก็โดนล่าโอ้ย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 เจอรูปผมด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม channel มากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ